ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลส์ มั่นใจ 100% กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลส์เค็มแต่ดี
ช่วงเส้นทางศรัทธา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยศรัทธาค่ะ รายการท่องเที่ยวสักการะตามความเชื่อและศรัทธาแห่งหลักศาสนาอย่างแท้จริง กับดิฉันเชอรี่มนัญญาคุปตธรรมค่ะ จากจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะคะ ที่เชอรี่ได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะทำให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาที่ยาวนานของประเทศไทย ซึ่งมีความเป็นมาที่ยาวนานมากกว่าเอกสารที่เราได้เรียนกันตั้งแต่เด็กๆอีกนะคะ อายุที่ยาวนานมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันค่ะ ตลอดเดือนเมษายนนี้นะคะเชอรี่จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบ เกี่ยวกับเรื่องราวในดินแดนสุวรรณภูมิ และภาคต่อของพระพุทธศาสนาค่ะว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิเป็นอย่างไร และอะไรที่ทำให้คนไทยยึดในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้มีคำตอบอยู่ในจารึกกระเบื้องจานค่ะ
กระเบื้องจานโบราณนะคะ มีการขุดค้นพบมากมายหลายแห่งด้วยกัน เช่นคูบัวจังหวัดราชบุรี อู่หินที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา วัดไผ่ล้อม วัดพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม วัดพริบพรีจังหวัดเพชรบุรี และตำบลท่าเรือจังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชกวีอ่ำธรรมทัตโต ได้อุทิศทั้งแรงกายและแรงใจในการศึกษาเรื่องราวของกระเบื้องจานอย่างถ่องแท้ จนสามารถอ่านจารึกต่างๆ และนำมาเขียนเป็นหนังสือชื่อว่า พุทธศาสนาสุวรรณภูมิปกรณ์ ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ว่ากันว่ามีกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่ที่สามารถอ่านได้และค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีอย่างเด่นชัด เห็นจะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมิในสมัยพุทธพรรษาที่ 44 ค่ะ
และตอนนี้นะคะเชอรี่พาคุณผู้ชมมาตามรอยศรัทธากันที่วัดโขงสุวรรณคีรีจังหวัดราชบุรีค่ะ สถานที่ซึ่งมีโบราณสถานที่สำคัญนะคะ ที่มีอายุยาวนานถึง 2,000 กว่าปีค่ะ และจากจารึกนะคะได้ระบุว่าเดิมทีนะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นเมืองหลวงของสุวรรณภูมิ เรื่องราวต่างๆ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามเชอรี่เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ในวันนี้ค่ะเชอรี่ก็มีผู้รู้นะคะที่จะมาพูดคุยเรื่องราวการเสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมิของพระพุทธเจ้า และตอนนี้นะคะเชอรี่ก็อยู่กับคุณฉันทิพย์พันธรักษ์ราชเดชค่ะ แล้วก็คุณนทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ อยากจะทราบเกี่ยวกับการเสด็จเยือนดินแดนสุวรรณภูมิของพระพุทธเจ้าค่ะ อยากจะทราบว่าพระองค์ท่านเสด็จมาเพราะอะไรจ๊ะ
เริ่ม แรกครับ
ค่ะ
มีตระกูลพ่อค้าคือตัวพระปุณณะเอง เขาเป็นตระกูลพ่อค้าแล้วก็นำกองคาราวานไปค้าขายที่ประเทศอินเดียทีนี้วันหนึ่งได้ไปหยุดแวะพัก กองคาราวานที่ใกล้กับวัดเชตวันก็เห็นคนเดินเข้าวัดก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคนเขาไปไหนกันก็เลยถามเขาก็บอกว่ามีพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่นายปุณณะคือพระปุณณะสมัยนั้นก็เข้าไปดูได้ดูได้ฟังก็รู้สึกศรัทธาก็รอจนคนเนี่ยหมดก็เข้าไปกราบขอบวชพระพุทธเจ้าก็อนุญาตน่าจะตรงกับพุทธพรรษา19ของพระพุทธเจ้าให้พระอานนท์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากท่านบวชแล้วเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยควรจะไปเผยแพร่ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยที่บ้านพระเจ้าก็ทดสอบก็ถามไปเรื่อยถามไปจนถึงกับเขาทุบเขาตีเขาฆ่า
ค่ะ
ท่านก็ยังยืนยันว่าดีแล้วก็คือไม่ห่วงชีวิต ความหมายคือไม่ห่วงชีวิต
ค่ะ
พระเจ้าก็ อนุญาต ท่านก็เดินทางกลับ รู้สึกว่าจะมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ย พรรษาที่21ของพระเจ้ากลับมาถึงก็ อยู่หลายแห่ง จะ 4-5 แห่งเดินไปเดินมาอยู่ก็ที่โน่นก็ไม่สงบที่นี่ก็ไม่สงบไปโปรดคนโน้นโปรดคนนี้ แล้วก็ ญาติโยมน้องชายท่านก็ออกไปค้าขาย
ค่ะ
ก็ไปตัดไม้ทำลายป่า ไอ้พวกผีป่าก็ไม่ยอมไม่ยอมก็ เกิดพยับเกิดเหตุการณ์ไม่ดีว่าจะเอาให้ตายกันให้หมดน้องชายท่านก็ยืนขึ้นแล้วก็นึกถึงพระปุณณะพระปุณณะก็เลยเสด็จไปอยู่บนอากาศผีป่าเห็นก็หนีหายไปหมด
ค่ะ
ไอ้พวกพ่อค้าทั้งหมดนี่ก็นึกถึงบุญคุณของพระปุณณะกลับมาก็คิดว่าเอ๊ะเราควรจะไปทำบุญกับพระปุณณะเพราะท่านไปช่วยชีวิตมีอยู่กลุ่มหนึ่งเขาถามท่านว่าอาจารย์ท่านเป็นใครเพราะเห็นท่านเนี่ยน่าเคารพน่าเลื่อมใส ท่านก็บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้า อยากจะเห็นไหม อะไรเงี้ย ใครๆก็อยากเห็นท่านก็เลยน่าจะไปทางฌาน ไปกราบทูล เชิญพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็รับ พอรับแล้วก็บอกว่าจะเตรียมพระอรหันต์ไปด้วย
ค่ะ
คือจะ499มั้ง499 รูปในขณะเสด็จเนี่ยมันต้องผ่านป่าทางประเทศพม่าในระหว่างทางเสด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านผ่านป่าแล้วก็ผ่านสระน้ำ ที่อยู่ในประเทศพม่ามันก็มีพญาหงส์ บินเที่ยวอยู่บนสระน้ำสองตัว บังเอิญพญาหงส์เนี่ยก็รู้ว่า ประเดี๋ยวเนี่ยพระเจ้าจะเสด็จผ่านทางนภาอากาศ
ค่ะ
ก็เลยชักชวนกันหาที่เกาะเพื่อทำความเคารพเมื่อบินลงไปเนี่ยปรากฏว่ามีหินอยู่แค่ก้อนเดียวเกาะได้ตัวเดียวพญาหงส์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ เรา ลงไปเกาะก่อนแล้วเดี๋ยวท่านที่เป็นเพื่อนหงส์เนี่ยมาเกาะบ่า
ค่ะ
แล้วทำการไหว้สาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เล็งเห็นว่าสัตว์สองตัว รู้จักทำความเคารพ ท่านก็เลยเสด็จลงไปโปรดพญาหงส์
อืม
แล้วก็ มีพุทธธรรมนาย บอกกับพญาหงส์ว่า ต่อไปภายภาคหน้าดินแดนเนี้ย จะมีพระมหากษัตริย์ที่ทรง มีอานุภาพ จะรบชนะในดินแดนใกล้เคียง แล้วจะตั้งชื่อกรุงซึ่ง ควบคุมดินแดนเนี้ยว่ากรุงหงสาวดี ก็คือเอาชื่อหงส์มา
ค่ะ
อันเนี้ยมีอยู่ในตำนานพม่า เมื่อพระเจ้าพุทธธรรมนายเสร็จก็ เสด็จต่อ
ค่ะ
มาที่ บ้านสวนมะลิ ถ้าเราหลับตาคิดนะครับ
ค่ะ
ว่า ดินแดนนี้หรือเปล่า วัดเพชรพีหรือเปล่าบ้านสวนมะลินี่ใช่หรือไม่เป็นบ้านพระปุณณะใช่หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเอาหลักฐานยืนยันมาจากไหน ไม่มี ในขณะนั้น ไม่มีครับ จะมารู้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อพระเจ้าเสด็จมาถึง เป็นบ้านพระปุณณะเอง คือวัดเพชรพี ซึ่งในขณะนั้นไม่ใช่เมืองหลวงนะครับ ก็ต้องพามาสุวรรณภูมิ ก็เอามาพักที่ถ้ำพุทธ คือเขางู
และนี่คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของการเข้ามาของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ที่ในสมัยนั้นเรียกดินแดนแห่งนี้ว่าสุวรรณภูมิ แต่เรื่องราวความน่าสนใจยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าคำว่าวัดมีที่มาอย่างไร และวัดแรกของดินแดนสุวรรณภูมิคือวัดอะไร ในรายการตามรอยศรัทธาสักครู่เดียวค่ะ
ทำไมเกลือ Hypertonic Salt ไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุด มั่นใจ100%
ซอส
Salt Fresh
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ทำไมใครๆต้องใช้ซอลส์
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้
ช่วงอัศจรรย์แห่งศรัทธา
คุณอาคะแล้วการที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาค่ะคุณอาทราบไหมคะว่าท่านเสด็จมากี่วันแล้วก็ พระองค์ท่านทำอะไรบ้างเจ้าค่ะ
คือถ้าตามตำนานหลักฐานนะเขาบอก1 วันกับ1 คืน
ค่ะ
แล้วก็เสด็จไปที่ต่างๆ ไปเหยียบรอยเอาไว้ให้ชาวน้ำ ไปเหยียบรอยที่พระสัจจพันธะขอ ที่พระพุทธบาท เนี่ยคือหลักฐานนะที่เรารู้มามันแค่นั้น1 วัน 1 คืนแต่พระเจ้าเสด็จตอนนั้น ไม่ได้มียานพาหนะน่าจะไปทางนภาอากาศคือไปด้วยฤทธิ์
แต่ใน1วัน1คืนเนี่ยก็จะ ในคืนนั้นก็จะมีปรากฏเป็นพระฉายเป็นเงาของ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าไว้ที่ถ้ำเขางูด้วย
ที่ ที่ถ้ำเขางูอืม
แล้วหลังจากนั้นก็พระปุณณะเนี่ยกับพระเจ้าทัพไททองเนี่ยไปแกะ รอยพระฉายเนี่ยแกะเป็นรูป
ค่ะ พระองค์ได้
ก็รู้สึกว่าแกะเสร็จเนี่ยพระเจ้านิพพานพอดี
ค่ะ
แล้วก็ไปแกะอีกรูปหนึ่งเป็นปางนิพพาน บนถ้ำเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นพระนอนปางพระนิพพาน และหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ทราบว่าพระเจ้าทัพไทยทองกับพระปุณณะใครตายก่อน
ค่ะ และหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับ พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความเจริญอยู่ช่วงพระปุณณะ
ค่ะ
มีชีวิตอยู่พระสัจจปันทะก็อยู่ทางเหนือ ก็เผยแพร่เท่าไหร่คนก็นับถือแต่ไม่มีการบวช
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า
ทำไมคะ
ท่านไม่ได้ ถูกกำหนดให้เป็นอุปัชฌาย์ได้แต่คนก็ปฏิบัติ
อืม
ดีมาตลอด
ค่ะ
มาจางลงเมื่อประมาณ เกือบ200 ปีแต่บังเอิญ พระเจ้าอโศก ก็ทำสังคายนา แล้วก็ ส่ง พระอรหันต์มาเป็นคณะของเราในสายที่8 มีพระโสนะเป็นหัวหน้า
ค่ะ
ชุดนี้แหละที่มากำหนด แล้วก็พุทธศาสนาเราจะได้เจริญต่อไปอีกคือมาบวชภิกษุได้ก็มาขณะนั้นก็วัดวาอารามอย่างวัดปุณารามนี่ก็เสื่อมโทรมไปแล้ว
ค่ะ
ก็พระปุณณะก็ไปแกะพระฉายก็อยู่ที่นู่นตลอด
ก็เลยทำให้วัดที่นู่นร้างไป
ใช่
ค่ะ
ทิ้งร้างไปแล้วก็มาสร้างกันใหม่ก็พระเจ้าทัพไทยทองก็เริ่ม ทำที่นี่แล้วก็เริ่ม สร้าง วัดมหาธาตุ
อืม
มหาธาตุเดลวายวัดมหาธาตุนี้
ค่ะ
แล้วพระเจ้าทัพไทยทองก็ทำพระพุทธรูป ประจำวิหาร
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตำนานแห่พระ ทางนี้ผมไม่ทราบ ว่าเจริญแค่ไหนแต่ทางปากใต้เนี่ยชักพระทางน้ำเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าทัพไทยทอง
อืม
เพราะว่าแห่พระทางน้ำเนี่ย บอกชาวบ้านแล้วก็เอาขึ้นวิหาร
ค่ะ
แต่ทางนี้มีตำนานอันนั้นผมไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ไปเจริญอยู่ทางปากใต้
ค่ะ
จนเป็นประเพณีประจำปี เนี่ยพุทธศาสนาก็เลยเจริญมาตลอด
แล้วอย่างคำว่าวัดอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือคำว่าวัดนะครับมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าขุนเมือง องค์หนึ่ง เขาเห็นผี พ่อผีแม่ผีปู่ย่าตายาย
อืม
เดินไปเดินมา
คือในรูปลักษณะของวิญญาณเหรอ
ใช่เดินไปเดินมา เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงสงสารก็สงสารพูดกันก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลยไปถามผู้รู้คนหนึ่งผู้รู้เขาบอกว่าต้องไปกำหนดที่ ไปวัดที่มา
ค่ะ
แล้วก็ไปทำพิธีเชิญ ให้ปู่ย่าตายายได้มีที่พักที่อาศัย เขาก็เลยไปวัดที่ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็คือที่วัดโคกอิฐ
ค่ะ
เป็นวัดไม่มีพระสงฆ์วัดที่ให้ผีปู่ย่าตายายอยู่ แล้วก็วิญญาณปู่สวงย่าสางก็มาปรากฏ ให้ขุนเมืององค์เนี้ย บอกว่า ให้เอาชาติมาเขียนเอาไว้ด้วย ว่าเป็นที่ปู่ย่าตายาย
อืม
เขาก็เริ่มเขียนด้วยสีชาติ ว่าเป็นที่กำหนดให้วิญญาณอยู่ หลังจากนั้นพอมีพระปุณณะเริ่มมีพระสงฆ์มากขึ้น
ค่ะ
พระสงฆ์ก็พระปุณณะมีอยู่วัดเดียว ก็พอไม่พอขึ้นมาก็ ชาวบ้านไม่ได้มีวัดก็เลย แนะนำให้พระสงฆ์เนี่ยไปอยู่ที่วัด ที่เป็นวัดโคกอิฐปัจจุบัน แล้วก็เริ่มสร้างวัดสร้างวาแล้วก็เรียกวัด มาตลอด
อื
คือพระ
ม
กับผีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็ถือเป็นประเพณีแหละตายก็เอาผีไปวัด จริงๆแล้วผีอยู่มาก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็พระอยู่ก่อนแล้วก็ผีตาม
ค่ะ
ที่มาของคำว่าวัด
<laughs> เป็นที่มาของคำว่าวัด
ค่ะแล้วอย่างที่คุณอาได้บอกไว้ว่าถ้าอย่างจะไปกราบนมัสการนี่ควรจะไปที่ไหน
ถ้ากล่าวนมัสการ
ค่ะ
ถ้าใจผมนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคิดว่าวัดแรก ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือวัดปุณาราม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปกราบนมัสการให้เป็นสิริมงคล แล้วก็ อีกวัดหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเจดีย์โคกนายใหญ่ซึ่ง เป็นที่เก็บ อัฐิของพระอรหันต์ทั้ง 5ที่มาเผยแพร่ศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ที่โคกนายใหญ่ ทีนี้ถ้าจะไปไหว้รูปพระพุทธเจ้าอีก ก็ต้องไปที่เขางู
ค่ะ
มีอาจารย์ครับมีคนหลายๆท่านนะที่เขาอาจจะมีเซนส์อะไรเงี้ยได้เข้าไปกราบไหว้พุทธฉายที่เขางูอะครับ
ค่ะ
คือท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าตั้งแต่ยุคพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยการทำพิธีต่างๆเนี่ยที่จะทำอยู่ในถ้ำเนี่ยซึ่ง บรรยากาศในถ้ำเนี่ย มันจะ ไม่เหมือนกับข้างนอกอะมันเหมือนเป็นการบ่งบอกถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในนั้น
ค่ะ
ในส่วนของเจดีย์โคกในใหญ่ซึ่งเป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็มีความสำคัญตรงที่มีการพบพระอบทองคำกับพระอรหันตธาตุ5พระองค์นะฮะ ส่วนหนึ่งตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ย ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีแต่ในยุคตำนานก็คือ สมัยก่อนก่อนที่จะย้ายเมืองจากสุวรรณภูมิ ไปที่นครศรีธรรมราชก็ได้แบ่ง
ค่ะ
แบ่ง
พระอรหันตธาตุส่วนหนึ่งไป อยู่ที่พระบรมธาตุ ที่นครศรีธรรมราชเหมือนกันซึ่งเป็นถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ใช่คือของนครเนี่ยยังอยู่ปัจจุบัน แต่ของที่เนี่ยเขาเอาไปไว้พิพิธภัณฑ์
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะไปไหว้เพื่อระลึกถึงให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตก็ไปสถานที่เหล่านี้
ค่ะวันนี้นะคะเชอรี่ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฉันทิตมากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็ร่วมพูดคุยนะคะในเรื่องต่างๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องรบกวนพี่นาทีนะคะ
ครับ
พาเชอรี่ไปเยี่ยมชมตามสถานที่ต่างๆที่อาจารย์ได้แนะนำมาค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ทำไมเกลือ hypertonic salt ไม่เหมือนใคร
เกลือซอสดีจริง
สำหรับผมนะ เกลือซอสดีสุด
เค็ม
ใช่สุด
ก๊อปไม่ได้
ชัวร์สุด มั่นใจ100%
ซอส
ซอสเฟรช
ของแบบนี้พูดไม่ได้หรอกต้องไปลองเอง
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด 20 นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protect ช่วยปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ ไม่เหนียวเหนอะหนะใหม่ Nivea Sun Immediate Protect
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
ร่วมตามรอยศรัทธาโดย ยาสีฟันซอล เกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ ซอลเค็มแต่ดี
ช่วง สุขแห่งศรัทธา
กลับเข้าสู่รายการตามรอยศรัทธากันต่อค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ คุณฉันทิพย์ได้แนะนำให้น้องเชอรี่ พาเราไปตามรอยศรัทธาถึงวัดแห่งแรกของสุวรรณภูมิ และวัดที่เป็นที่เก็บอัฐิของ 5 อริยสงฆ์ที่เคยมาเผยแพร่ศาสนาพุทธในดินแดนสุวรรณภูมิ แต่ละสถานที่จะเป็นอย่างไรตามน้องเชอรี่และคุณณทีไปเลยค่ะ
ค่ะและสถานที่นี้เรียกว่าอะไรคะ
สถานที่นี้ก็คือเป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนะฮะ
อืม
ของเมืองโบราณคูบัว
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านก็จะเรียกที่นี่ว่าโคกนายใหญ่ ซึ่งความสำคัญของ โบราณสถานหมายเลขหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆที่หนึ่งนะ แล้วทางกรมศิลป์เองเนี่ยได้
ค่ะ
มีการขุดพบ พระอรหันตธาตุนะฮะคือจะพบพระอบทองคำ แล้ว
อืม
หุ้มด้วยพระอบเงินทีนึงนะครับแล้ว
ค่ะ
เมื่อเปิดพระอบ ทองคำออกมาเนี่ยจะพบพระอรหันตธาตุ
ค่ะ
5พระองค์ ซึ่งเราเชื่อว่าในยุคที่ว่ามี พระอรหันต์5พระองค์อะที่เข้ามาในเขตดินแดนสุวรรณภูมินะฮะที่มาเผยแผ่พุทธศาสนานะฮะ แล้วก็มีความเชื่อว่า พระอรหันตธาตุบางส่วนเนี่ย ได้มีการแบ่งไปที่ นครศรีธรรมราชในยุคนั้นด้วยที่ว่าไปยุคศรีวิชัยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไปนำไป ประดิษฐานอยู่ที่พระบรมธาตุ นครศรีธรรมราชนะฮะ ตอนเนี้ยพระอบทองคำจะอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี
ค่ะ
นะฮะไปดูได้ที่นั่นและจะมีสิ่งที่พบอย่างคือเป็นพระชนวนนะฮะพระชนวน พระหินชนวน
ขุดก็คือขุดพบได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
จากที่นี่จะมีสองสิ่งที่พบที่นี่พระชนวนเนี่ยจะเป็นรูปพระที่
อืม
เหมือนพระนั่งแล้วก็มีปักกฎ
ค่ะ
เหมือนก็มาธุดงค์นะฮะที่นี่ ซึ่ง ชาวบ้านที่นี่เชื่อว่า รวมถึง พวกเราเชื่อว่าในการทำงานต่างๆเมื่อเราจะเริ่มงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเรามาที่เนี่ยเราจุดธูปขอพร เราก็สำเร็จทุกเรื่องนะครับ
อืมค่ะ
นะ
สถานที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
โบราณสถานตรงนี้ก็คือวัดปุณณารามเป็นวัดแห่งแรกของดินแดนสุวรรณภูมินะฮะ ครับ
อ๋อ แต่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นวัด
ซึ่งก็ ไม่ได้เป็นแล้วฮะเป็นโบราณสถาน
แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ
นี่ครับ
ค่ะ ตรงบริเวณแห่งนี้นี่คือเป็นเชื่อว่าเป็นบริเวณของวัด
ครับที่ว่าเป็นวัดแห่งแรกนะครับของสุวรรณภูมิ
ค่ะ
ซึ่ง ระยะหนึ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านเสด็จ ก็พระปุณณะก็ไปอยู่ที่ถ้ำฤาษีเขางู
อืม
วัดนี้ก็เริ่มรกร้าง
แต่ก็คงเหลือไว้เท่านี้
เหลือไว้เท่าที่เห็นนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีการบูรณะของกรมศิลป์มา เห็นเป็นรูปทรงตรงนี้เพราะส่วนใหญ่ยุคก่อนก็จะอยู่เหมือนกับ เขาจะโดนดินถม จนเหลือเป็นโคกเป็นส่วนใหญ่แล้วจากนั้นเราก็เอาดินออก
อืมก็จะเห็นเป็นอย่างนี้
ก็จะเห็นเป็นโบราณสถานส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมก็มีการมาปรับ ทางกรมศิลป์ก็มาปรับ
ค่ะ
ให้ดูเป็นรูปทรง ก็ยังยึดหลักรูปทรงเดิมครับ
ก็ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ พอได้มาเห็นสถานที่ที่เป็นโบราณสถานนะคะ ก็ทำให้เชอรี่รู้สึกว่าแบบ ดีใจค่ะที่ได้มาเห็น โบราณสถานเก่าๆแบบนี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่บอกเล่าให้ได้รู้ว่า วัดได้เกิดขึ้นนะคะณตั้งแต่สมัยดินแดนสุวรรณภูมินะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะก็รู้สึกว่า เป็นบุญมากๆเลยค่ะ
ครับมันเป็นความยิ่งใหญ่ของ
ใช่
คนไทยนะ
ค่ะ
ที่ว่าเราได้อยู่ตรงนี้มาเป็นพันปีนะครับ
มีเรื่องราวที่ยาวนานมากไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะ
ใช่ ใช่ถือว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะมานะคะก็มาได้เลยนะคะได้มาชมแล้วก็ได้มาสักการะด้วยถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะคะ
สัปดาห์หน้านะคะ เรายังคงอยู่ที่วัดโขลงสุวรรณคีรี โบราณสถานแห่งใหญ่ที่ขุดค้นพบและเป็นศูนย์กลางในการค้นหาโบราณสถานอื่นๆ ตามจารึกที่มีอยู่ในกระเบื้องจานค่ะ ส่วนความน่าสนใจภายในบริเวณวัดโขลงแห่งนี้ ตลอดจนเรื่องราวต่างๆ จะมีอะไรบ้าง ต้องกลับมาติดตามกันต่อในรายการตามรอยศรัทธา วันเสาร์ 9 โมงครึ่งทางเนชั่นทีวีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พระสงฆ์ปัจจุบันเนี่ยควรจะเอาอย่าง
ค่ะ
พระสงฆ์องค์แรกของประเทศไทย พระปุณณะบอกว่า ทรัพย์สินทั้งหมดกิจของสงฆ์ในส่วนนั้นไม่มีคือไม่เอา
ไม่รับ ค่ะ
ไม่รับ
ร่วมตอบคำถามรอยยิ้มแห่งศรัทธาโดย ยาสีฟันซอลถามว่า วัดแรกของดินแดนสุวรรณภูมิมีชื่อว่าอะไร 1. วัดโขลงสุวรรณคีรี 2. วัดปุณณาราม ส่งคำตอบมาได้ที่ Facebook รายการตามรอยศรัทธา ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับของที่ระลึกจากยาสีฟันซอล ยาสีฟันซอลเกลือซอลมั่นใจ 100%กลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ซอลเค็มแต่ดี